ใช่แล้วครับ นี่คือการเขียนโค้ดเพื่อสร้างงานศิลปะครับทุกคน กติกาของรอบนี้คือแบบนี้ครับ เรามีสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่งครับทุกคน แล้วเราก็เลือกจุดภายในสามเหลี่ยมขึ้นมา 1 จุด จากนั้นก็สุ่มเลือกจุดยอดสามเหลี่ยมขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็น A B หรือ C ก็ได้ อย่างกรณีนี้ผมเลือก A ครับ จากนั้นก็ลากเชื่อมจุดครับจากจุด A ไปจุดที่สุ่มเอาไว้บนสามเหลี่ยมนั่นแหละ ทีนี้ก็สร้างจุดอีกจุดหนึ่งขึ้นมาครับบนกึ่งกลางของเส้นที่เพิ่งสร้างขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับจุดที่ถูกใช้ไปแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำครับ แล้วก็จุดใหม่ที่ยังไม่ได้ถูกใช้ก็จะเป็นสีแดง เพื่อที่จะรู้ว่า เอ้ย อันนี้คือจุดต่อไปนะที่ต้องใช้ ที่เหลือก็วนไปเรื่อยๆครับ อย่างตอนนี้ผมเลือกจุด C แล้วก็ลากเชื่อมจุดสร้างจุดขึ้นมาใหม่ที่กึ่งกลาง แล้วก็เปลี่ยนจุดสีให้รู้ว่าจุดไหนคือจุดล่าสุดแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ และแน่นอนครับว่าขั้นแรกของการเขียนโค้ดก็คือทำใจ เออไม่ใช่ มันคือการกำหนดจุดยอดของสามเหลี่ยมครับ ลองพลอตมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ รอบนี้ผมทำเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าก่อนนะครับ ความยากของขั้นตอนถัดไปครับคือการทำยังไงโปรแกรมถึงจะรู้ว่าเราต้องการสุ่มจุดในสามเหลี่ยม ถ้าสมมติขั้นตอนง่ายๆ เราก็คงอาจจะสามารถตีกรอบสีแดงๆแบบนี้ได้ก่อน แล้วบอกว่าเฮ้ยเริ่มจากบริเวณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะครับว่าบริเวณสี่เหลี่ยมทั้งหมดนี้เราไม่ได้ต้องการ เพราะว่ามันจะมีสามเหลี่ยมด้านบนซ้ายและสามเหลี่ยมด้านบนขวาที่ไม่ใช่พื้นที่ที่เราต้องการครับ วิธีการครับก็คือสร้างสมการเส้นประด้านซ้ายและด้านขวาขึ้นมาครับ ผมใช้ชื่อว่า check left และ check right ครับ จากนั้นก็บอกโปรแกรมครับว่าให้สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้จุดที่อยู่ฝั่งขวาของเส้นประด้านซ้ายและอยู่ฝั่งซ้ายของเส้นประด้านขวาพูดง่ายๆคือให้อยู่ในสามเหลี่ยมที่เราต้องการนั่นแหละครับ ถ้าได้แล้วก็หยุดจ้ะ และทีนี้พอเราสุ่มขึ้นมาก็จะได้อยู่ในสามเหลี่ยมที่เราต้องการครับ แต่ว่าเอ้ยฟลุกหรือเปล่าไหนลองกด run อีกสักรอบสิ แล้วดูว่าเฮ้ยมันก็ยังอยู่ในสามเหลี่ยมนี่หว่า แล้วก็ทำแบบนี้ครับวนไปเราก็จะเห็นว่ามันก็อยู่ในสามเหลี่ยมตลอดเวลา ดังนั้นโค้ดของเรา work แล้วครับ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับคือการสุ่มจุดยอดขึ้นมาครับจาก 3 จุดที่เราสร้างไว้ตอนแรก จากนั้นก็ทำการหาตำแหน่งกึ่งกลางครับระหว่างจุดล่าสุดที่สร้างไว้ในสามเหลี่ยมและจุดยอดที่เพิ่งเลือกขึ้นมา สูตรการคำนวณก็นี่เลยครับตามคณิตศาสตร์สมัยมัธยมของเราก็คือเอา x 1บวก x 2หาร2 y 1บวก y 2หาร 2 ก็ได้จุดกึ่งกลางแล้วครับเพียงเท่านี้หลังจากเรากด run ก็จะได้จุดกึ่งกลางระหว่างจุดที่เพิ่งสร้างขึ้นมาครับอย่างกรณีนี้ดูซิว่าเอ้ยมันน่าจะจุดกึ่งกลางไหนก็ต้องขวาล่างจุด10 ดูซิว่าเราถูกต้องหรือเปล่าเฮ้ยมันมาจากจุด try selection 10 จริง ๆ ด้วยโค้ดเรา work ครับตามสูตรครับเพิ่มเป็น 100 จุดจะเกิดอะไรขึ้นได้ภาพนี้ขึ้นมาครับเอ๊ะเหมือนจะเกิด pattern อะไรหรือเปล่า แล้วถ้าลองเป็น 1,000 จุดจะเป็นไงครับและนี่คือหน้าตาของสิ่งที่เกิดขึ้นครับทุกคนมันกลายเป็น pattern เหมือนสามเหลี่ยมในสามเหลี่ยมแบบนี้ครับและถ้าลองแกล้งบ้างเปลี่ยนจากสามเหลี่ยมด้านเท่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก็ยังสามารถที่จะผลิต pattern เดิมๆได้อยู่ครับนี่ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับทุกคนเขามีชื่อว่า Sierpinski Triangle ครับสำหรับใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติมก็ลองไป search ข้อมูลดูได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ